เอาค่าตัวไหม
เอาครับ
อันนี้ค่าตัวนะคะ มีแบงค์เทาด้วยนะคะ ได้คนละเท่าไหร่วันนี้
แล้ว1,100ครับ
1,100นะคะ อ่ะเวลาเทพของครับก่อัน
ขอบคุณคร บ
เอาไปให้พ่อแม่ด้วยนะลูก
คร
ขอบคุณคัรับก่อนธนกิจขอบคุณครับก่อนอันนี้เป็นขนมนะคะครูซื้อมาให้
บ
เป็นของขวัญวันเด็กนะคะวันเด็กเมื่อวานแต่ว่าเราเพิ่งจะให้กันวันนี้นะคะของขวัญวันเด็ก ทีนี้เก็บเงินก่อนลูกเก็บเงินก่อนเก็บเงินใส่กระเป๋าไว้ก่อนเก็บเงินใส่กระเป๋า
ผมเก็บเงินใส่ถุงนะครู
มันสีหายใส่ถุงกางเกงไว้ใส่ถุงกางเกงไว้
โอ้ย มันเปียก
เอ้ยให้เขาฝากนะถ้าเขาไม่มีซิป
มันเปียกครูมันเปียก
อ่ะขนมห่อใหญ่ให้คนละหนึ่งห่อ
นี่
ให้คนละหนึ่งห่อ happy จะที่ล่ะ
ขอบคุณครับ Happy New Year นะครับ
ให้คนละหนึ่งห่อ ทีนี้ ขนมเล็กหยิบใส่ถุงของตัวเองสองถุง ดูซิมันจะได้แค่ไหนจะได้ไหนเลือกเลยเลือกได้เลย <laughs> เลือกได้เลยเอา ใส่มันได้เยอะที่สุด ชอบอันไหนลุกขึ้นลุกขึ้นเดินเลือกเลยก็ได้ ชอบอันไหน วางไว้ก่อนนี่วางไว้ก่อนได้เลือกวางไว้ก่อน ใช่ เลือกเลย
เลิฟครับ
<laughs> เอาเลือกเลยอยากได้ขนมอันไหนหยิบเลย มากันไหนเอาไปฝากน้องน้ำ
ผมเอาไปฝากน้องน้ำครับ
เต็มแล้วบอก
ผมเอาแค่นี้แหละ
เต็มแล้วบอกงั้นถ้ามันเหลือเดี๋ยวเอาไว้กินรอบหน้าก็ได้
เอาแค่นี้ เอาไปกินรอบหน้า
เอาไปกินรอบหน้า ได้ทุกคน ขนมไดโนเสาร์นี่แหละ มันเต็มแล้วเหรอ
เรียนครับ ผมได้6ห่อครับ
เหรอ มันไม่มีถุงอีกอ่ะ ถุงไดโนเสาร์มันมีที่หั่นหอบเอาน้ำเหมาหอบไปน้ำ หอบใส่โต
เดี๋ยวคู่นับก่อนว่าคนเดี๋ยวจะถุงแจกไปเลยคู่แจกมันมีไปเลย เหลือคนละห่อก่อนเอาอันไหน
เหลือเขาเราห่อเอา
เหลือคนละห่อก่อน ไหนก่อนแล้วก็
กำเอาบ้าง
อีก เลือกอีก เอา
เอากำเอา
มาเอาอันไหน เลือกอีก เลือกอีเบส
เอาถ้ามันทีนี้ถ้ามันเหลือเดี๋ยวเราไปกินรอบหน้าก็ได้เดี๋ยวรอบหน้าตอนถ่ายมาค่อยมากินอีกรอบก็ได้
ไปเนาะ
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับคุณ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อน
บ๊ายบาย
ไปส่งกลับบ้านแล้วค่ะ
เยอะเลย
ถือขนมตัวเอง